รากฟันเทียมนวัตกรรมเปลี่ยนโลกสำหรับการใส่ฟันคืออะไรไปดูกันเลย รากฟันเทียมนะครับคือนวัตกรรมในการทดแทนฟันที่สูญเสียไปนะครับเมื่อเราถอนฟันออกนะครับเหลือเป็นกระดูกโล้นๆเราก็ทำการฝังหมุดไทเทเนียมลงไปนะครับซึ่งคิดค้นโดยบังเอิญมากเลยก็คือดรเบเนมานะครับฝังในตัวหมุดไทเทเนียมลงไปกระดูกกระต่ายแล้วบังเอิญมันเกิด osseointegration เกิดขึ้น เราก็เลยเอาไอ้ตัวเนี้ยมาพัฒนาต่อจากหมุดผิวเรียบก็กลายเป็นหมุดเกลียวผิวหยาบมีความขรุขระที่เหมาะสมจนปัจจุบันทุกวันนี้เนี่ยเมื่อก่อนฝังหกเดือนถึงจะขึ้นฟันได้เดี๋ยวนี้ฝังเสร็จปุ๊บรากฟันเทียมนะครับไทเทเนียมติดกับกระดูกภายในสามเดือนนะครับปัจจุบันเป็นรากฟันเทียมเซอร์โคเนียสีขาวสามเดือนเสร็จปุ๊บเราก็มาต่อตัวต่อที่เรียกว่า abutment นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นครอบทับเพื่อให้คนไข้ได้กลับมามีฟันเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นการรักษาด้วยรากฟันเทียมเนี่ยจึงเป็นกระบวนการรักษาแบบซี่ต่อซี่หรือทั้งปากก็ได้ซึ่งมันทำให้คนไข้เนี่ยกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีโดยที่ไม่ต้องใส่ฟันปลอมถอดเข้าถอดออกหรือพยายามเก็บฟันถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย แนวทางการรักษาของพี่หมอโชคเนี่ยเราก็จะพยายามเก็บฟันเพื่อให้คนไข้เนี่ยได้ฟันที่เป็นฟันปลอมติดแน่นตลอดต้องเก็บฟันไว้แม้ว่าอาจจะมีฟันรากร้าวเอาตัดรากนั้นทิ้งเก็บอะไรอย่างเงี้ยแต่สมัยนี้คือถ้าดูไม่ดีแล้วจะทำให้กระดูกละลายหรือจะทำให้ทำรากฟันเทียมยากขึ้นเราคิดแต่เนิ่นๆเราถอนปุ๊บเราเปลี่ยนเป็นรากเทียมคนไข้ได้รับการรักษาที่รวดเร็วกลับมามีคุณภาพชีวิตในการเคี้ยวเนี่ย ได้ดีแล้วก็รวดเร็วด้วยซึ่งทำให้แนวทางการรักษาในการเก็บหรือจะถอนเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยซึ่งรากฟันเทียมเนี่ยเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนนะครับแนวทางการรักษาของคุณหมอเนี่ยแทบจะ มากมายนะครับแล้วก็ทำให้คนไข้เนี่ยได้รับประสบการณ์การรักษาที่ไม่ต้องไปทนทุกข์ทรมานพยายามเก็บฟันได้รับกลับมาเคี้ยวได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มั่นใจในหลายๆคนที่ไม่มีฟันเลยนะครับเราสามารถทำฟันเป็นฟันปลอมถอดได้ที่มีรากเทียมช่วยล็อกหรือเป็น All on four ที่ทำให้คนไข้เนี่ยไม่ต้องถอดแล้วซึ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยทำให้คนไข้ เปลี่ยน mindset blow your mind เลยคือทุกอย่างทั้งหมอทั้งคนไข้นะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกทำฟันไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับเพราะโดยส่วนตัวผมมองว่ารากฟันเทียมเนี่ยมันมีราคาที่จุดสมดุลของมันอยู่เพราะว่าคนไข้เนี่ยไม่ได้ซื้อรากฟันเทียมไม่ได้ซื้อของแต่คนไข้มารับบริการเพื่อรับประสบการณ์ ในการทำรากฟันเทียมเนี่ยสิ่งที่คนไข้แสวงหาไม่ใช่รากเทียม แต่เป็นการกลับไปเคี้ยวได้อย่างดีนั่นหมายความว่าสิ่งที่คนไข้ต้องเลือกไม่ใช่แค่รากฟันเทียมยี่ห้อใด แต่เป็นหมอคนไหนที่จะผ่าตัดให้คุณการบริการนัดหมายให้กับทีมเคาน์เตอร์เนี่ยดูแลคุณได้ดีไหมนัดหมายตรงเวลาไหมพูดจาดีหรือเปล่าสุภาพอ่อนโยนหรือเปล่าคุยแล้วเข้าหูไหมลื่นหูหรือเปล่าซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมมองว่าในราคาที่เราตั้งโครงสร้างไว้เนี่ยหนึ่งคือผมสามารถ offer หมอที่มีคุณภาพระดับอาจารย์ให้ได้ เพราะคนไข้จะได้รับการบริการที่ดีที่สุด สอง คือ คุณภาพของพนักงาน แน่นอนปากท้องทุกคนก็ต้องอยากได้เงินเดือนที่ดีขึ้นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นในราคานี้นะครับ คนไข้ได้รับการบริการกับทีมงานเคาน์เตอร์เนี่ยที่เป็นมืออาชีพในการนัดหมาย ในการดูแลคนไข้ก่อนและหลังการทำคำแนะนำการดูแลการ service ถ้าไม่มั่นใจมาดูได้เลยครับว่าพนักงานของที่คลินิกผมนะครับดูแลคนไข้เหมือนญาติมิตรจริงๆนะเพราะฉะนั้นราคาที่เราตั้งโครงสร้างไว้เนี่ยไม่ใช่เพื่อแค่ดูแลคนไข้ หมายรวมถึงดูแลนะครับ ในส่วนของทีมงานเพื่อให้คนไข้เนี่ยสุดท้ายได้รับประสบการณ์ในการทำรากฟันเทียมที่คุ้มค่าที่สุดต่างหากครับ